มันหายตัวไปแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะเชี่ยเอ้ยมันหายตัวไปแล้วเขาเรียกว่าการพัฒนาเออ ถือว่าทำก็เรียกทำดีทำดี เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เลยสองนิ้วโป้ง ถือว่าเป็นการพัฒนาครับผมนะ คนเราอะนะครับผมนะก็ตามนั่นแหละเล่นด้วยครับพี่ ตัวเดชแล้วครับตัวรอส่งกล้วยแล้วครับหนุ่มน้อย อย่าเล่นกับพี่ส่งกล้วยเลยครับ
แอดดอนติดเกมมีคนบอกอยากเล่นด้วยครับพี่ต้า
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว ส่งกล้วยเลยครับส่งกล้วยเลย ข้างในมันยิงอะไรกันอยู่วะ
สวัสดิการครับคุณทราย
ยิงอะไรวะ มันยิงอะไรอ่ะ มันยิงอะไรวะ เอ้ามันมาชุบกันของนู้น มันไปตามมันก่อน เมื่อตอนเที่ยงนี้โอ้โหผมนี่แบบ
เกมน่าเล่นด้วยนะครับ
ไล่คิวแบบสัตว์หมาเลยนะ <laughs> ขออนุญาตภัยครับอย่าพายฮะ
แอดทุกท่านมาเลแฟนห้าสวัสดิการ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีครับคุณกิตสวัสดีครับคุณกิตสวัสดีครับ
สวัสดิการครับคุณต้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โทษทีครับเมื่อกี้นี่ stream อาร์ วี แล้วมันเขาเรียกไม่ได้ตรงตามเป้าหมายที่เราคิดไว้ครับผมขอโทษครับขอโทษครับ ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยนะ ผมอยาก entertain ทุกคนอ่ะ แต่ผมทำเต็มที่แล้วอ่ะมันมาได้แค่นั้นต้องขอโทษจริงครับ วาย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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหนใช่ไหม สุขหาอยู่หนใด
เกิดไรขึ้นอะมาไม่ทัน
อ่าพอดีว่าผม stream อาร์ วี ครับแล้วมัน ping มันเยอะอ่ะคุณคุณทรายครับผมกดคุณทรายเคย stream พวก อาร์ วี พวกเกมที่อยู่ในมือถือป่ะแล้วมัน ping เยอะๆมันแก้ไขยังไงครับ คือเน็ตผมมันไม่ได้มันไม่ได้ King of the ลอยถ้วยขนาดนั้นนะจนถึงขั้นมาเล่นเกมไม่ได้นะถ้าเน็ตผมผมกากจริงอ่ะป่านนี้ Fortnite ผมก็คงเขาเรียกอะไรนะกระตุกแบบกระตุกแหลกแล้วเออแบบไลฟ์ผมก็ค้างไปบ้างแล้วประมาณนั้น ก็คือมันมันค้างแบบจนผมเล่นไม่ได้อ่ะ เขาเรียกไลฟ์ผมผมหลุดบ่อยๆอ่ะ จนผมดูผมเกลี้ยงอ่ะ เอาอูซี่มานี่ มันชุบกันอีกแล้วเฮ้อเฮ้อไอ้ซ้ำ มึงชุบกันอีกแล้ว มึงชุบกันไม่พักเลย แปะมันไปกีตาร์ ใช้เลือกนาย โอ้เพลงโปเกมอนกูลอยเข้าหัวแล้ว นี่ตัวนี้ ข้างล่างอยู่ข้างล่าง นี่ไหนแล้ววะ เฮ้ยไปไหนแล้วไปหลังเข้า ก็แตกแล้ว ดาว จุบเพื่อนเก่งจุบเพื่อนเก่ง เพื่อนดีป่ะโอ้คอมมอนไม่เอาอะ ตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอไอตัวรักเพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยทุกคนเลยครับสวัสดีคุณกิตด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสอน bhop หน่อยได้ไหมครับพี่ bhop หรอพี่สอนไปแล้วครับ
คุณต้าใช้การแชร์ภาพขึ้นจอยังไง
พี่สอนไปแล้วครับ คุณต้าใช้การขึ้นแชร์จอขึ้นยังไงอ่าก่อนหน้านี้ผมใช้แบบแชร์จอแบบ Wi-Fi ครับแล้วผมก็เปลี่ยนมาแบบแชร์จอแบบอ่าผมเพิ่งมาเปลี่ยนตอนผมลงไลฟ์อ่ะแล้วก็จอมันก็ไม่หลุดอีกเลยอ่ะพอจอมันไม่หลุดใช่ไหมแต่สิ่งที่ตามมาคือมัน ping แบบ ping แบบหนักมากผมพยายามอ่าเขาเรียกนะแท็บเล็ตผมมันมีฟังก์ชันแบบว่าแชร์อ่าเขาเรียกแชร์เน็ตผ่านสาย ยู เอส บี ผมก็ติ๊กแล้วอ่ะแต่มันก็ยัง ping อยู่อ่ะมัน ping แบบมันไม่ได้ ping ธรรมดานะมันสองร้อยบวกๆเลยนะคือมันมันน่าเกลียดมากอ่ะจนผมเล่นไม่ได้เลยอ่ะผมก็เลยแบบอด stream อาร์ วี เลยวันนี้ก็ตอนแรกว่าผมจะ stream อาร์ วี นะวันนี้กะว่าจะเปิดห้องเล่นกับคนดูอ่ะ สรุปไปไม่รอดครับ
เราไม่เป็นนะ
ไม่เป็นหรอโอ้แสดงว่าน่าจะเป็นที่ขึ้นเน็ตบ้านผมแล้วแหละงั้นอ่ะ
เราปกติ
โอ้จบแล้วน่าจะเป็นแถวขึ้นเน็ตบ้านผมแล้วแหละจริงๆอ่ะ ผมก็มันน่าจะเป็นแถวน่าจะมันน่าจะเป็นเน็ตแถวบ้านผมนี่แหละจริง เน็ตผมเกือบหนึ่งกิกเลยนะ คือแบบ ping นี่ทุเรศมาก ping สองร้อยกว่าทั้งทั้งที่เน็ตบ้านผมอ่ะก็มีแค่ผมอ่ะที่ใช้ส่วนล่างบ้านก็ก็ใช้อยู่แหละก็ใช้ดูแค่โทรทัศน์อย่างเดียวอ่ะเป็นโทรทัศน์ผ่าน YouTube อ่ะอะไรเงี้ยเฮ้ยแอปแดงแอปแดงเออ ผมกูหลุดปากพูดจนได้เลย อยู่ไหนวะ ใต้บ้านปะ ไปหนึ่ง ไม่ล่วงเหรอไอ้น้อง เย็ดเคถือโล่ด้วย ถือโล่ด้วยถือโล่ด้วยปลาสบิคนไล่สองดูด้วยนี่ใครฮัลโหลแอคเลยจังหวะแอคเลย โอ้ยคุณทรายผมขอไปเล่นเห็นแบบคุณทรายได้ไหมถ้ามันปกติอ่ะ <laughs> ผมผมยกเราเตอร์อ่าเราเตอร์ไวไฟไปเล่นบ้านคุณทรายได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่ไหวจริงอ่ะน่าจะน่าจะเป็นแถวบ้านผมบ้านแต่บ้านผมอ่ะมันมันใช้ได้แค
ค่าปั่นจัดห้าร้อยห้าสิบห้า
่ อะไรมันใช้ได้แค่ สี่จี มั้งบ้านผมอ่ะมันยังไม่ ห้าจี เลยบ้านผมอ่ะ แต่เป็นบ้านคนอื่นอ่ะแถวหมู่บ้านข้างๆอ่ะเขาไป ห้าจี กันแล้วนะยกเว้นหมู่บ้านผมอ่ะหมู่บ้านผมยังอยู่ที่ สี่จี อยู่เลย อันนี้ไม่ได้โกหกนะผมพูดจริงนะ
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปลี่ยนเน็ตง่ายกว่าปะ
หาปีเน็ตไปใช้ไหนอ่ะ คือบ้านบ้านผมอ่ะต้องคือจะพูดไงเดียคือผมไม่ได้อยู่ในเมืองครับคุณทรายบ้านผมอ่าอยู่เป็นเป็นเขตนอกชานเมืองครับพูดอย่างนี้คือบ้านบ้านบ้านนอกครับ <laughs> ผมบ้านคือบ้านนอกครับ อยู่ข้างนอกครับแล้วทีนี้มันมันห่างไกลจากหมู่อ่าเขาเรียกนะห่างไกลจากผู้คนครับผม ทำให้สัญญาณเน็ตอะไรพวกนี้มันมันไม่ได้แบบนี้นะครับ
หาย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 
อืมดาวหนึ่งทำให้สัญญาณเน็ตมันไม่ได้เสถียรนะครับ ไงน้อง
ก็เป็นไปได้
คิดทองให้ได้ทอง <laughs> คิดเงินให้ได้
ร้องเพลงชุดโกโกวาให้ฟังหน่อย
<laughs> กูก็ว่าเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ฟังนะมันร้องไงวะเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะนึกก่อนนึกนึกร้องก่อน เอ่ออะไรวะนึกก่อน ร้องไงวะเดี๋ยวผมนึกก่อนแป๊บนึง เคยฟังอยู่นะของของพี่ต้องแต่งมิวสิกอ่ะ อ่าอ่ามาร้องไงวะ อ่าผมติดค่าหัวอยู่พันห้างวดนี้ก็ยังไม่จ่ายยังมีงวดรถอีกหลากหลายตอนนี้หมุนเงินไม่ทัน
ห้าร้อยห้าสิบห้าบวก มาแล้วลูกเจ้าห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อ่าอะไรอีกวะลืมแล้วมาร้องงี้ป่ะ ตอนนี้ถึงข่าวตีต้องสวยหลวงพ่อโปรดช่วยด้วยอ่าขอวิ่งไปเล่นหวยดีกว่า อะไรสักอย่างแหละมาร้องงี้ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด ใช่ป่ะร้องงี้ป่ะ ร้องงี้แหละถูกแล้วโอ้ยผมยังไม่ได้สแกนวงเลยอะ
ไม่ใช่แล้วที่ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ้าไม่ใช่เหรอเฮ้ยมาร้องงี้ไม่ใช่เหรอ ผมจำได้ก็ก็มาร้องงี้จริงๆ ผมเคยฟังอยู่ของของพี่ต้องแต่งมิวสิกอะเคยฟังอยู่เขาทำคลิปไว้อยู่ จำได้จำได้ที่มันจะมีคนแต่งชุดเป็นหลวงพ่ออะที่อยู่กลางทุ่งนาที่เขาทำกับกับเพื่อนเขาอะ ไม่เคยฟังเหรอ
มันร้องใครขยับเป็นเกย์
ไอ้มั่วแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วไอ้จักริด อันนี้อันนี้เอามั่วแล้ว ไอ้การ์ดอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงการ์ดอยู่นี่ แซกเลยซิกแซกเลยซิกแซกเลยซิกแซกเลย เนี่ยผมลงไลฟ์ขึ้นขึ้นไหลไอ้เขาเรียกลงไลฟ์ขึ้นขึ้นใหม่บ่อยตอนนี้คนดูผมเกลี้ยงแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นการ stream ฟรีไปอีกหนึ่งวัน <laughs> ตอนนี้ <laughs> วันนี้ได้ทำการไม่คุ้มค่าไฟแล้วหนึ่ง
ร่างวันที่หนึ่งตอนนี้มีไหมตาผมทำงานมานานทรมานสังขารที่บ้านทุกวัน
<laughs> มา ตอนนี้เลยเอาไปหกตัวเลย มันนี่มา
นั้นมันแรปเอกโก้โก้
<laughs> จะให้คา คามาจากไหนกันวะ <laughs> กูจำได้แม่นเลยร้องประมาณนี้แหละ ใครทันเพลงนี้ก็ไม่เด็กแล้วนะตัวน้อง
แอดท่านอาร์ตใช่ครับ
เดี๋ยวเราแล้วเสือ กระ ซิกแซก
ถ้าเห็นเองราศีดีเอานี่ไปเลขหกตัวที่เองวาห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่แล้ว เอาดิเอาดิ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่ มาแล้ว
เหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิก
ไงสู้เหลี่ยมคมๆอย่ากลัวน้องดูด้วยมึงเล่นอยู่กับใครไอ้หนุ่ม หัวร้อนกันไปข้างนึงอะกูบอกเลยอะโดนกูอย่างเงี้ย ยังไง บีต้าเขาโกรธแล้วอ่ะเออ เออ ถึงจะเต้นอันนี้เลย ถ้าใครทันมีมเบจิต้านะก็จะรู้ๆกันอยู่นะครับผมนะมันก็ต้องมีแต่คนอุทานแบบกูบ้างแหละอะไรวะเนี่ย ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงลูกซอง epic ยาวผมไม่ลงอ่ะคุณดูเมื่อกี้เนี่ยล่วงเลยเมื่อกี้เนี่ย ล้มแล้วล้มอีกอ่ะเฮ้ยของดีนะเนี่ยเนี่ยนี่ขาดไม่ได้นะครับผมนะต้องมีไว้ติดตัวเลย นี่ครับผมนะข้อดีของการเรามีเขาเรียกนะมีโล่เนี่ยของไม่ใช่โล่แม่สมอนนะอันเนี้ยนี่ครับข้อดีครับ ฮัลโหล มันต้องการโล่ มันจะฟันเหรอพี่ โฆษณาปั่นจัด ได้เวลาไปเอาเหรียญแล้วน้องมันขึ้นบนเขาไปแล้วไป ในเวลาแปลแปลร่างซุปเปอร์ไซย่าแล้ว เอาละ อ๋อ มา <laughs> ในเวลาเพิ่มพลังขั้นสูง ลุย พี่มาแล้วน้อง โอ้โห เฮ้ยมีคนมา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  ดาวดิหิวของหิวของเหรอหิวของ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 หิวซิกหิวซิกหิวซิกเออหิวซิกหิวซิก ตัวนึงอยู่ไหนวะมาดู เฮ้ยตัวนึงอยู่ข้างล่างมันหิวซิกมันหิวซิกมันหิวซิกผมจะไปเอามันผมจะไปเอามัน เดี๋ยวจะลงไปมัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมผมรู้สึกหัวอันโตแปลกแปลกห้าร้อยห้าสิบห้า
ฮะ ฮะเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติน้องผมผมมันเยอะ จะให้เบจิต้ามาผมหน่อยมันเป็นไปบ่ได้ มันมันรักเพื่อนปะวะ มันน่ามันน่าจะต้องมาเก็บเพื่อนดิเฮ้ยได้ไงมันกำลังมาหาผม ผมบอกแล้วคนพวกนี้มันรักเพื่อนอยู่แล้ว มาป่ะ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  เฮ้ยมาจริงมันมาจริงมันมาจริงเฮ้ยอย่าค้างอย่าค้างบักหำโอ้โหมันค้างทำไมเนี่ยโอ้ย เกมค้างโอ้ย ว่าแล้วบอกแล้วมันต้องรักเพื่อนผมบอกแล้ว มันรักเพื่อนจริงมันรักเพื่อนจริง มันรักเพื่อนปะ มารักเพื่อนปะมารักเพื่อนใช่ไหม ก็ประกาศให้มันรู้ไปเลยอ่ะใครรักเพื่อนมากกว่าใครไอ้น้องดูด้วย โอ้โหของตก สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เฮ้เฮ้ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอเฮ้เฮ้เฮ้
กดใจครบแล้วนะครับ
ขอบคุณคือขอบคุณคือเป็นไงท่าเต้นกูปั่นอยู่แล้วเนี่ย ขอบคุณน้องไวกับน้องชายด้วยนะครับอุ้ยน้องชายชื่ออะไรเนี่ยอุ้ยพี่อ่านภาษาบ้านเราไม่ออกอ่ะพี่ขอโทษด้วยนะ ขอบคุณครับสำหรับดอกกุหลาบช่อใหญ่ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไปแล้วเวลาทั้งบนแล้วไปเก็บเพื่อนก่อน โอ้โห มันไม่ไหวกับผมหรอกผมบอกไปแล้ว ผมก็ญาติโซยาก่อน ว่าแต่เราไปชุบน้องมันตรงไหนวะเนี่ย อุ้ยวงแรงวงแรงวงแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยเจ็บเจ็บจริงเจ็บจริง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อู้อ่าอู้เอื้ออ้ออู้อ่าอู้
สู้สู้
หาพื้นที่ชุบก่อนครับผม เฮ้ยมีคนมา ดาวดิรออะไรอ่ะ หากูไม่เจอดิ
สู้สู้ สู้สู้
นี่มันกล้ากลางโลกไอ้กูอย่างนั้นเหรอ อืมกล้ากลางโลกไอ้กูอย่างนั้นเหรอ ดูด้วยเล่นอยู่กับใครหนุ่ม มึงกำลังเล่นอยู่กับไปกีตาร์น้องมึงอยากเปล่าเนี่ย สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ เฮ้ยทำไมท่ามันเหย่เกยังวะเนี่ย เฮ้ยหายตัว ไม่เห็นบอกหายตัวไปแล้ว สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉัน เป็นถุงมือดูหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบหน้านะครับน้องๆมันวันท้ายวงแล้วเดี๋ยวมันไม่มีถุงมือแล้วเดี๋ยวพี่ถึงไปแล้วอ่ะไม่ได้เก็บมา ว่าแต่ว่าจะไปยุบน้องมันตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยข้างบนเมื่อกี้มีตัว
มงที่ร้อยต้องมาละ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เฮ้ยเฮ้ยของขวัญจากใจฉัน สนุกเขาแหละดูออก สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มามงที่ร้อยต้องมาแล้วจริงน้องฟุกมงที่ร้อยต้องมาแล้วแหละว่าแต่เองพี่จะไปช่วยเองตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหถ้าพี่ไม่ได้ชุบต้องขอโทษเลยนะน้องมันไม่มีที่ชุบว่ะน้อง เฮ้ยมันอยู่บนเขาเลย มันอยู่บนหัวพี่เลยอะ พี่จะไปเอามันยังไงวะเนี่ย ไม่กูแอบแอบแอบหายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว
จัดเลยพี่
พี่หายตัวไปแล้วน้องมันไม่เห็นพี่หรอกพี่หายตัวไปแล้วหายตัว หายตัว มันไม่เห็นพี่หรอกพี่หายตัวไปแล้วหายตัวหายตัว หายตัวหายตัวหายตัว หายตัวมันไม่เห็นพี่หรอกพี่หายตัวไปแล้วหายตัว หายตัว
สู้สู้
เฮ้ยแต่นี่ไม่มีคนเหรอสวยดิวิ่งหนีรออะไรอย่าเอ๋ หายตัว หายตัวไม่เห็นพี่หรอกหายตัวไปแล้วหายตัว <laughs> เอาก็ดวงหวานด้วยนะครับขอบคุณครับผมน้องชายชื่ออะไรน้องชายยังไม่บอกพี่เลยอะน้อง เฮ้ยภาษาบ้านเขาต้องถามเขาว่าอ่า เองเองชื่ออะไรต้องต้องพูดว่าไงวะอ่ากระนูชมชมเหรอโอ้ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ยต้องต้องถามว่าไงอะภาษาบ้านเขาอะ หายตัว บองสลาเนียง <laughs> ใช่เหรอบองสลาเนียงใช่เหรอเอาดีๆอย่าโกหก ไม่น้องเขายังไม่บอกชื่อพี่เลยอ่ะดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับอืม มาหายตัวหนึ่ง มันอยู่ข้างบนอ่ะเฮ้ยลงมาแล้ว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  เดี๋ยวผมผมผมจะเล่นมายากลให้ดู เดี๋ยวผมจะเล่นมายากลให้ดู <laughs> มันหายตัวไปแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะเชี่ยเอ้ยมันหายตัวไปแล้วกูไม่เห็นมึงเห็นปะกูไม่เห็นว่ะเพื่อนเชี่ยแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลยว่ะเชี่ยมันลงไปข้างล่างเรา
ไม่เห็นจริงห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> หายตัว เนี่ยมึงไม่ชุบเพื่อนจริงเหรอเพื่อนมึงอยู่ดาวอยู่เนี่ยเฮ้ยไม่รักเพื่อนเหรอเพื่อนไอ้เพื่อนมันอยู่ข้างบนน่ะ เรียบร้อยเพื่อนตุยไอ้แม่งหิวซิกยาจัด ไอ้น้อง สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแต่เธอ เสี่ยวมองฮูใช่ไหม เสี่ยวมองฮู เฮ้ยอันนี้พูดจริงไหมเสี่ยวมองฮูใช่ไหม